กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีป่าลุงสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะบ่ว่าสิอยู่ลาวอยู่ประเทศไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศ ที่เขามาเบิ่งมาติดตามช่องแม่น้องเดือน เมื่อนี้กาพี่น้องเอ้ยฝนตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ยครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาตั้งแต่โรงงานพากันฝ่าวเฮ็ดฮูลี่ตาตีพี่น้องเอ้ยพากันแล่นเฮ็ด ย้านไฟดับ
โดดไม่
อิหยังลูก
เอาโดดไม่
อยากเอาดอกไม้สบายดีป่ะลุงก่อน
แต่ป้าที่สาดุน
นมงามๆลูกนมงามๆ
แบบ มันมาก
โหไปเลย <coughs> พากันฝ่าวเฮ็ดแล่นเฮ็ดเวียกพี่น้องเอ้ยหากะเฮ็ดเวียกแล้วอันแต่ว่าเวียกผู้ชายยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ยพอน้องเดือนกับพี่เพิ่นยังไปอัน ลงฟาง แต่เวียกแม่น้องเดือนน่ะแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยมีแต่ท้าพอน้องเดือนมาแล้วก็ไปส่งนม มาแต่ส่งนมล้างถังก็แม่นแล้วพี่น้องอีกเมิดพู้นแหละนกพิราบนอนเฮาจั่งได้ไปลงอาหารไว้เกียมไว้มื้ออื่นเช้าพี่น้องเอ้ยถ้านกพิราบบ่ทันนอนก็ไปลงบ่ได้เดี๋ยวนกพิราบสิมากินพี่น้องเอ้ยมันมาเขี่ย ฝนฟ้าก็มาอีกพี่น้องเอ้ย อิหยังลูกหล่ะ
แต่กินเสา
ถ้าพอเดือนมาก็สิไปส่งนม สี่โมงครึ่งพี่น้องเอ้ยไปส่งนมก็ตอนนี้ก็สี่โมงสิบกว่านาทีแหละ พอเดือนมาก็พอดีพี่น้องเอ้ย ฟ้าก็ฮ้องครึ้มครึ้ม เดี๋ยวสิชวนพอเดือนไปแวะร้านอีกอันสไลด์เบิดไปแวะเอาอยู่ร้านเจ๊ โอ้ยอากาศดีพี่น้องเอ้ยฝนตกแล้วก็ฮ้อนก็ฮ้อนแท้ฮ้อนว่าหาก็ไคแน่อันฝนมานี่มีลมแน่ก่อนฝนน่ะก็ลมมาแฮงแฮงพี่น้องเอ้ย แล้วฝนมานี่ลมมันก็หยุดแล้ว หากะเฮ็ดงานแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย น้องดากะ อยากกินข้าวโอ้โอ้ยจังเลยแม่ทอดชิ้นหลอดให้กินลูก โอ้ย น้องดากะหิวข้าวเอาลูกเอา อยากกินข้าวจีดอกออกก็จันเอาลูก แล้วสิกินกับหยังกับน้ำผึ้งบ่ น้องแม่เอาน้ำผึ้งให้ ฝนก็ตกเริ่มแห้งเลยพี่น้องเอ้ย เมื่อนี้กะแม่น้องเดือนกะสิมาอัดคลิป ก็คืออัน แม่น้องเดือนมีข่าวดีปะลุงเอ้ย มีข่าวดีเมื่อนี้พี่น้อง ก่อนอื่นเบิดกะขอบคุณขอบคุณคุณป้าหลายๆเด้อทางประเทศนอร์เวย์เนาะที่เอ็นดูแม่น้องเดือนเอ็นดูแม่ครอบครัวแม่น้องเดือนเนาะ เพิ่นกะ นี่ เฮ้ยน้องดาดีใจ เยี่ยมลงเยี่ยมงาม ขอบคุณคุณป้าหลายๆเด้อที่ฝากเงินมาให้ครอบครัวแม่น้องเดือน กินข้าวอย่าพลาดลูก ขอให้คุณป้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีนะคุณป้าเด้อขอให้จะ ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานเนาะเจริญรุ่งเรืองเมื่อหนาเด้อคุณป้าเด้อ มันฝากมาให้ซื้อขนมให้น้องด้าแล้วก็ไว้ใส่พี่น้องเอ้ยไว้ซื้อของกินของใช้เพิ่นว่า คนก็แห้งแล้วพี่น้องเอ้ย ขอบคุณขอบคุณคุณป้าหลายๆเนาะ พอน้องเดือนมาแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นหายไปน้ำบ่รู้ว่าจังใดเพิ่นมาจอดรถ น้องดากินข้าวกับน้ำผึ้งปะลุงเอ้ยฝนตกมื้อนี้ก็เพิ่นอัน ปฏิพาน้องดาไปเซเว่นพี่น้องเอ้ยเพิ่งพานางไปเทื่อหนึ่งเนาะ ยามมันมีอันข่าวดีจังพานางไป แต่ว่าฝนตกก็คือสิบ่ได้พาไปพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่ได้พาไปกับผู้แหละ อัน วันเสาร์ตลาดวันเสาร์พี่น้องเอ้ย แซ่บได้พี่น้องเลย แถวนี้ตุ้ยกับน้ำผึ้ง ส่วนน้องดาจ้ะ เอาลูกนะ <laughs> สองเดือนมาเลย ให้คอยไปน้ำบ่
ฮะ
ให้ไปน้ำบ่
ไปค่ะ
ไปส่งนมน่ะ
บ่แล้ว
ฮะ
แล้วแต่ ไปกับไป
<laughs> เหตุงานมาพี่น้องเอ้ยสิไปส่งนมแหวงมาปั่นข่าวหิวข่าวแห้ง
บ่ถ่ายคลิป
<laughs>
สบายดีพี่น้อง
จะหิวแห้งเบย
หิวเหรอ
<laughs>
ส่งพัดหมูไว้ให้เมียพี่น้องเอ้ยเห็นเพิ่นกินตอนที่โรงงานมันเหลือหน่อยก็เลยบ่ให้เพิ่นกินก็เลยบ่กินน้ำเพิ่น แต่มาให้เบิ่งบัดยังเหลือคือเก่า
ข่อยอื่นเขาบ่ลง
สิบอกก็บ่บอกเนาะ
<laughs> ผัดหมูกับพี่น้องเอ้ยสองสามตอน
ที่แต่บอกพริก
อีหยังอันเจ้าว่าเจ้าบ่กินน่ะเจ้าอยากให้ข่อยกินข่อยละบ่ฮู้ข่อยอื่นบ่ลง กินคำเดียวอื่นอื่นแล้วก็บ่ลงเจ้าเอาน้ำรองแล้วข่อยก็เอาไว้เฮาบ่ได้กิน เพิ่นหิวแห้ง <laughs> ฝนก็แห้งมาเลยพี่น้องเอ้ยพง ย่านแต่ลมคันบ่มีลมนะใครแน่
อ๋อหลบ
ออกมาหอดหนาถนนแล้วพี่น้องจ้า รถก็หลายเนาะ
อืม
<coughs> ฝนก็ห่วยแน่เลย น่ะเข้ามาจะส่งนม ทางนมประเจย
เปิดได้ด้วยอันนี้
เดี๋ยวเขาก็สิขามเขาไปร้านเจพี่น้อง
ไอ้แม่
ผู้ร้านเจอยู่ฟังนะ
เปิดได้ด้วยอันนี้
บ่ได้ลูกบ่ได้
เปิดได้ด้วยอันนี้
บ่ได้ลูกบ่ได้
สิไปแวะเอาอันสไลด์พี่น้องเลย สไลด์ล้างทางเฮาเบิด ผลน้องดาก็ได้ น้องดาน้ำหมักแห้งนางรถใหญ่ แล้วหมักบ่ลูก
อืม
โดย จ้า สวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้าก่อนเหล่น เหล่นกองสวัสดีจ้าดู
น้ำ
สวัสดีจ้าดู
แจ้งเลยกล่องเจ้าบ่
แจ้งสิ
สบายดีพี่น้อง
แจ้งคู่มืออะไร สวัสดีจ้าดูลูก
สวัสดีจ้า
จ้า ขอบคุณจ้าดู
มันจ้า
โอ้ พอเดือนขับไปเอาสไลด์พี่น้องเลย รีบๆเข้าไปในพอ ผลพอลงเดือนโจมออกมาแล้วพี่น้องเลย
จ้าเจ้าไป ไอ้แม่
หืม
ไอ้แม่
โดยอย่าปากลูก
ไอ้แม่
บ่ได้เอาทีละกล่องสองกล่องนะพี่น้องเลยโดยเอาทีละลังเลย
ไอ้แม่
อย่าปาก <laughs>
เย้เย้เย้
โอ้ย ลัง เอาทีละลังเลยเว้ย <laughs> เอาทีละลังทีละลัง
ฮะ
โอ้ย
ไอ้ยันอันนี้
สไลด์ลูก
สไลด์ไม่ใช่แนวกิน ปะ
สไลด์ไปไว้ล่างทางลูกไว้ล่างทางไว้ล่างเครื่องรีดพี่น้องเลยเปลืองเปลือง เดือนละลังมันมีสี่มันมีสี่ขวดนะพองเดือน
แม่น
มีสี่ขวดทั้งในอ่ะ ใส่เปลืองเปลือง
ผมมีรถมันมาทางหลังมึงดู หน้าแตกโอ้โหมันรถใหญ่
อัน โอ้ขากน้อยถนนประเทศไทยเนาะ
มีดอกไฟ
อันฮะกับมันบ่ทันมืดดอกพี่น้องเอ้ยแต่มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนฮะกับสี่โมงครึ่ง ไฟเปิดบ่ล่ะ <laughs> มันเปิดอัตโนมัติบ่ แม่นบ่พอน้องเดือน
อัตโนมัติแล้วคะเนี่ยขอบมันจะเป็นตามแบบสภาพอากาศเพราะว่ามันคันมันครึ้มแล้วมันสิเปิดเองพอ
แบบมันครึ้มมันมืดเนาะ
อืม
แบบว่ามันอักมันไหลแสงบ่ <laughs> ไหลแสงแดดแล้วเปิดเองบ่
เพราะฉะนั้นไผสิมาดุเปิดปิดเปิดแท้
<laughs> อ้าวบริบทเปิดให้นะไปเซาขึ้นไป
อ่า สายไฟก็จะอยู่ทางใดบ่แม่นมันนั่นไฟไล่ไล่สายบ่
<laughs>
ไฟบลูทูธไฟไล่สาย
โอ้ยมันก็มีอันสายไฟทางในเล็กผู้มั้ง
<coughs>
โอ้ยหมดตื้อๆเลยพี่น้องจ๋า
เออมันมันไต่แต่ขานี่ได้ขาพูดไปผัดบ่ได้ไต่
เอาอันนี้เป็นโกดังพี่น้องเอ้ยโกดังอาหงอาหารเรือเบิกของกินของใส่ก็ได้บางฟาร์มฟาร์มน้อยๆเพิ่นทุนบ่หลายเพิ่นก็สิมาเบิกเอาพี่น้องเอ้ยสิ้นเดือนมาก็เพิ่นก็หักเอาตามน้ำอันค่าน้ำนมอะไรพี่น้องเอ้ยมาเบิกเอาไปก่อนมาหอดแล้วพี่น้องเอ้ยพอน้องเดือนเพิ่นลงไป ลงไปเอาทางลง <coughs> มันก็มีพนักงานเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเขาเจ้าเอาเขาไปเขาเจ้าก็กวดนมคักแน่ย่านนมเป็นเม็ดหรือว่าย่านเฮาผสมน้ำพี่น้องเอ้ยแต่ถ้าผสมน้ำอิหยังนี่ประมาณนี้เพิ่นสิปรับหลายเด้อพี่น้องเอ้ยปรับสองเท่าแม่น้องเดือนน่ะนั่งรถแล้วเมาแอร์พี่น้องเอ้ย <coughs> หน้าอันปวดหัวขึ้นหมุบหมุบรถเขาได้นั่งรถเปิดแอร์มากับพองเดือนปกติน่ะเจ้ากระจกลงแต่ว่าฝนตกอันนี้กระจกขึ้นพองเดือนเปิดแอร์ฝนเสียงแอร์รถก็ดังดังพี่น้องเอ้ยตรีตรีตรี <laughs> เอาเกียร์หนึ่งเอาเลขหนึ่งอีโถอย่าไปเห็ดนะลูกนี่ลูกก็อย่าขับรถพี่น้องเอ้ยโอ้ยบืนอยู่เป็นไรพอมาลูกป้านาอยากได้รถใหญ่เนาะพี่น้อง
บ่ได้เฮ็ดหยังลูกเบิ่ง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 
ซ้ำนี่ก็เมารถแหละมาไกลๆหนึ่งกะ
ไป
ไปจักโลเฮ้ยลูกจะต้องเกียร์รถ
อืมไป
เดี๋ยวอันเฮาสิเบิ่ง
ไปไปไปเขาเข้ามาแล้ว
เพราะว่าทางนมเฮามีสามเบอร์พี่น้องฟาร์มเฮาเบอร์อีหยังอันนี้เลยน่าใช้เลขเบอร์ทางคือบ่มีฮะ
อ้าว อ้าวเราจะไปทางไหนพ่อใหญ่อันนี้
เจ้าก็ไปโค้งเอาผู้รอดน้ำหนักหนึ่งร้อยสองกิโลบินแหละพี่น้องเอ้ยหนึ่งร้อยสองกิโลบินบินที่สองบินที่สองโอ๊ยเนี่ยมันติดกันพี่น้องบินที่สองบินที่สองพี่น้องเลยได้สามสิบหกกิโลบินที่สามได้สามกิโล ไม่
นี่โดนไหน
เออ
เจ้าสามเดี๋ยวสามสิบหก
โดนไหนโดนไหน
เป็นหาสิบเก้า
ผม
หาสิบเก้าใส่ร้อยสองโลพี่น้องเลย
อ่ะโดนไหน
เป็นนั่นได้ร้อยหกสิบเอ็ดโล
โดนไหน
ตอนแรกในร้อยหกสิบเอ็ดโลพี่น้องเลยนมฟาร์มเฮา
โดน
โลหนึ่งมันจากบาทแต่พอเดือน
บ่จัก
สิบแปดบอก อัพอันแต่ละฟาร์มนะมันสิมีอันราคานมใส่น้ำนะพอเดือน อันบางซูนเนาะมันจะมีราคานมใส่น้ำอยู่ในอันกระดาษอันนี้พี่น้องเลย แต่ว่าอันนี้บ่มี เบอร์ทั้งกับบ่มี อันถ้าสิใส่ไว้ได้นี่พี่น้องเลย
เออเออเออ
อันนี้น้องดาภาพเหนียวเลย อันเมื่อเถื่อนั้นเป็นเดือนสองเดือนสองเดือนเอาออกเถื่อหนึ่งเต็มอันนี้พี่น้องเลย มีแต่บินนม
เวลาเย็นแน่อยู่
แล้วก็มีนั่นนี่น้ำพี่น้องเอ้ยบินนม ปลาหาตัว หลายแห้งพี่น้องเอ้ย ฝนเศร้าเลยพี่น้องเอ้ยก็ยังตกเงียบๆน้อยหนึ่ง ป้าทางนมเขาเจ้านะพี่น้องเอ้ยโหลดสั้นนะ อันนั้นเป็นโหลดอันขนส่งนมโดยเฉพาะ อันบางฟาร์มเขาเจ้าทางนมเขาเจ้าบ่หลายเขาเจ้าก็เสียรายเดือนให้อันรถเขาเจ้าส่งพี่น้องเอ้ยทางละพันหรือว่าทางละหาร้อยก็ว่ากันไปแต่ละเดือน แต่ฟาร์มเฮาน่ะส่งเองพี่น้องเอ้ยสะดวกสบายแล้วแล้วก็มาส่งเมื่อล่างแล้วก็แล้ว แต่ถ้ารถเขาเจ้าแนวน่ะมันมันซ่าพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าสิเลี้ยวเขาซอยเดียวกับเฮาอีกได้ ป้านำหง <coughs> สำหรับคลิปนี้ก็ลาแล้วป้าลุงกับขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเดี๋ยวเขามาเบิ่งมาติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือน ขอให้อยู่ดีมีแห้งทุกท่านเนาะพบกันใหม่คลิปหน้ากับสบายดี